สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ fillerkiller channel ด้วยนะครับผม
นครหลวงของสโลวาเกีย จะใช้เวลาเพียงประมาณหนึ่งชั่วโมง
วันนี้นะครับอยู่กับ
เท่านั้นนะคะ
Minecraft Pocket Edition อีกแล้วนะครับผม
และการเดินทางก็สะดวกสบายมากทีเดียว
อยู่กับผมฟิลนะครับผมวันนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม แค่ <coughs> จะมาลงขุดเหมืองนะครับผม แล้วก็หา iron ให้ได้นะครับผม
กรุงบราติสลาวา
ก็นะครับแต่บ้านยังเล็กเหมือนเดิมดูหน้าผมดิ
นครหลวงแห่งสโลวาเกีย
ไม่
เมืองใหญ่ที่สุดของประเทศ
อื้อหือไม่เห็นจะเป็นสุขเลยนะครับ
เป็นเมืองศูนย์กลางการปกครองวัฒนธรรม
ที่ต้องมานั่งขุด อีกนะครับ
และเศรษฐกิจที่สำคัญ
โอเคครับโอ้ มันดูยากมากนะครับ ผมต้อง
อีกทั้งยังนับเป็นนครหลวงแห่งเดียวในโลกที่มีอาณาเขตติดต่อกับสองประเทศ
รีบทำกันนะครับ อ๋อ คลิปนี้นะครับผมอาจจะถ่ายช้าเอ้ยไม่ใช่ดิอาจจะถ่ายน้อยนิดนึงนะครับผม
คือประเทศออสเตรียและประเทศฮังการี
นะครับ แค่จะ <coughs> เอ่อหา iron เพื่อมาทำถังนะครับ เพราะบ้านเราไม่ค่อยจะมีอะไรกินซะด้วยนะครับ จะได้มีของกิน
เมื่อเดินทางเข้าสู่เขตกรุงบราติสลาวาแล้วนะคะทุกสายตา
นะครับก็คือปลูกข้าวไว้เองเลยเนี่ย
จะสามารถมองเห็นอาคารสถาปัตยกรรมโออา
แล้วผมก็มีเมล็ดแตงโมแต่ผมยังไม่อยากจะปลูกนะครับต้องการข้าวมากกว่านะครับเพราะเมล็ดแตงโมนี่
โดดเป็นเอกลักษณ์ คือปราสาทบราติสลาวา
ผมว่ายังดีกว่า
ปราสาทสีขาวสะอาดตา
นะครับ ก็คือว่ามันต้องการน้ำนั่นแหละนะครับ
ตัดกับหลังคาปราสาทสีส้ม
ผมต้องการทำแปลงนานะครับ
ตั้งอยู่บนเนินเขาเหนือแม่น้ำดานูบ
โอเคครับผม
จุดสูงสุดของเมือง
เอ่อ ข้อสงสัยก็คือว่า แล้วผมจะขุดตรงไหนให้เจอ
ปราสาทบราติสลาวาประกอบสี่อาคาร
iron ผมต้องใช้ดวงนะครับผมโอเคครับ
มีหอคอยสูง แปดสิบ เมตรทั้งสี่ด้าน
อ่า เดี๋ยวขุดไปเรื่อยๆก่อนนะครับผม ผมอาจจะเงียบไปอยู่พักหนึ่งนะครับผม ก็ต้องขอโทษนะครับ
ตัวปราสาทก่อสร้างด้วยศิลปะที่ผสมผสานกัน
อืม ตอนนี้
ทั้งโกธิก
ใคร
เรเนซองส์และบาร็อก
บางท่านนะ ถ้าเกิดได้ยินเสียงทีวีผมนะครับ แสดงว่า นะครับ ทีวีผมมันเปิดดังครับ นะครับ เฮ้ย โอ้ยกระตุกครับผม
ปราสาทแห่งนี้ในอดีตเป็นป้อมปราการสำคัญของประเทศ
กระตุกนะครับ
และเคยถูกเพลิงไหม้เสียหายอย่างมาก
ดูสภาพบ้านผมดิ
จึงมีการบูรณะซ่อมแซมขึ้นมาใหม่จนแล้วเสร็จ
<laughs> โอ้ สภาพบ้านนี่มีแค่สองชั้น ไม่ใช่สองชั้นหรอก
ปัจจุบันเป็นพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ
อืม
และยังเป็นที่ตั้งของรัฐสภาอีกด้วย
เออ ขุดเอาขุด เอา ขุดเข้าไปนะครับ อัดแปะ
มุมมองจากปราสาทบราติสลาวาไปยังอีกฟากหนึ่งของแม่น้ำดานูบ
อัแปะ อัแปะ อ่ะ อ่ะ
ก็จะเป็นเขตเมืองใหม่
กระชึบ โอ้โหล่วงลงมานะครับ
เขตอุตสาหกรรม ย่านธุรกิจและย่านที่อยู่อาศัย
โอ้เซ็งเลย ต้องเอาไม้มาอุดเอ้า
โดยมีสะพานโนวีโมสพาดผ่าน
วางผิด โอ้ย พระเจ้าจอด อุดก่อนขุด เออ
สะพานโนวีโมสก่อสร้างขึ้นระหว่างคริสตศักราช
เดี๋ยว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 
หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด
อ่านี่ไงนี่ไงนี่ไง
ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง
นี่วางปิดไว้ตรงนี้เลยนะครับ
สะพานนี้จะมีเส้นทางสำหรับรถวิ่งสี่ช่องทางชั้นบน
เราเป็นคนขี้เกียจนะครับผม ขี้เกียจวางเยอะนะครับผม
ส่วนชั้นล่างเป็นเส้นทางสำหรับจักรยานและคนเพื่อใช้สัญจรไปมา
นะครับ ตอนนี้ก็ขุดไปก่อนนะครับผม
เปิดใช้อย่างเป็นทางการเมื่อช่วงเดือนสิงหา
อ่าเดี๋ยวจะ ขุดไป โอเคครับผมเงียบมานานแล้วนะครับผม
ภัตตาคารแห่งปีเมื่อคริสตศักราชสองพันสิบเอ็ด
โอเคครับเราก็ขุดได้แค่นี้แหละครับ นะครับก็ยังไม่เยอะนะครับ
นี่คือสถาน ที่มีเมนูให้เลือกรับประทาน
เงียบมาอยู่พักหนึ่งนะครับ
ทั้งอาหารพื้นเมืองและอาหารนานาชาติ
เออ ก็ยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
การบริการจากเรกอนชั้นเยี่ยม
นะครับ และอีกอย่างตอนกลางคืนนะครับ แต่ผมไม่เห็นมีม็อบเกิด สงสัยผมเปิดโหมด peaceful ไว้นะครับผม ผมเลยไม่หิว เดี๋ยว
ความเพลิดเพลินกับวิว
นะครับผม
สามร้อยหกสิบองศา
โลเอ็ก ดี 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 ดีดี ดี ดีดีนะครับผม
ของกรุงบราติสลาวา
อ่ะ
ยิ่งเพิ่มรสชาติของอาหารมื้อพิเศษสุดได้เป็นอย่างดี
ไปกัน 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 ไปอุด
ของภัตตาคาร
นะครับ
ยู เอฟโอแห่งนี้นะคะ
โอ้โห อีกนานเลยนะครับผมกว่าผมจะเสร็จเนี่ย
ลูกค้าที่มารับประทานอาหารก็จะสามารถขึ้นไปชมวิวมุมสูงของเมืองได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย
นานหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ผมว่า คุณผู้ชมที่ดูทางบ้านนี่ น่าจะนะครับ
แต่ขณะเดียวกันทางภัตตาคาร
ไม่นานใช่ไหมครับหรือว่านานนะครับ
ก็เปิดให้บริการสำหรับนักท่องเที่ยวทั่วไป
ผมก็ไม่รู้นะครับผม
ที่ไม่ใช่ลูกค้าของภัตตาคาร
ผมเป็นคนถ่ายนะครับ
หากแต่ต้องการที่จะสัมผัสบรรยากาศวิวมุมสูงจากดาดฟ้า
แต่สำหรับผมแล้วเนี่ย รู้สึกว่ามันโคตรไวเลยครับ
โดยทุกคน
เปิกอ่ะ
ก็จะต้องเสียค่าใช้จ่ายเพื่อขึ้นลิฟต์
ชึบ
ซึ่งก็ไม่แพงมากนัก
นี่ครับประหยัด ไว้นะครับผม
แต่คุ้มค่า
วิธีการอยู่รอดโดยไม่ต้องใช้ท็อตนะครับ
เมื่อเทียบกับการได้ขึ้นมาชื่นชมทัศนียภาพโดยรอบของเมือง
นี่ครับ โอเคครับ เอาแล้วตูจะเอาขวานไปขุดทำไมเราโอ้
ชมความสง่างามของปราสาทบราติสลาวา
อืม อ่ะชึบอ่ะ
และสัมผัสกลิ่นอายความสดชื่นของแม่น้ำดานูบ
เอาปึ๊บเอา เอา โอ้ย
สายน้ำสายสำคัญ
อุดอีกแล้ว อืม
ที่หล่อเลี้ยงนครหลวงแห่งนี้ตลอดมา
อืม อืม โอ้ เหนื่อยนะครับ เหนื่อย เหนื่อยจริงๆ เออ เออ สาย ตัวกวนที่สุดในชีวิตนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวอุดก่อน เดี๋ยว นะครับ อุดก่อนนะ ป้องกันภัย เฮ้ย ชึบ มา ขุดขุดขุด ขุดปัก ขุดแป๊ก ขุดปัก อ้าว ขุด ขุดอีกอ่ะ นะครับ ขุดปัก ขุดแป๊ก ขุดแป๊ก เอาปัก เอา เอาเอาแป๊ก เอาเฮ้ย this is iron iron นี่วะ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมลืม มันต้องเป็นที่ขุดหินนะครับ จนแม้กระทั่งไม่มีหินนะครับ ต่อเล่น ผมมีแล้วไปขุดมาได้แล้ว อ่ะ อ่ะเจ็บมา มาครับ ครับ แปะ เอา เอา โอเคครับผม มันกระตุกนะครับผม ต้องยอมรับนะครับ มาไปขุดกัน จบ อ่า this is a iron อ่ะ แปะ แปะ ตุ๋ยตูดไอรอนนะครับ เดี๋ยวคิง เดี๋ยวคิง
ไม่แพ้สาลี่สุพรรณ
เดี๋ยวคิง
มากแบบนี้
นี่ขวางหูขวางตา นี่เนี่ย ขุดต่อขุดต่อครับ เอาหินมานะครับ หิน โอ้ยตกแล้วตกแล้ว นะครับตกตกตก กระตุกนะครับตอนนี้ โอ้ยนะครับ
ไม่ต้องรอให้สุกเดี๋ยวนี้
นะครับ
ใช่
เออ ขุดเข้าไป
นี่เป็นนวัตกรรมใหม่เลย
เออ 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 เออ
พุธที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้บ่ายสองครึ่งถึงบ่ายสามโมงนะ
เออ เอาเอาเข้าไปเออ จึ๊บอ่า นี่ครับ เออขุดไปเรื่อยๆนะครับผม เออ ถ้าเจอไดมอนด์นี่ ผมนี่ยิ้มเลยนะครับผมเจอเพชรเนี่ย นะครับผมผมจะกราบ Minecraft เลยนะครับ ถ้าเกิดผมเจอเพชรนะครับ ขึ้นยากนะครับดูของโอเค ก็พอจะเยอะแล้วนะครับของ นะครับในที่สุดเราก็ได้ iron กันแล้วนะครับผม อ่ะขึ้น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 อ่ะ <coughs> โอเคครับผม เราก็จะ craft อย่างอื่นต่อไปนะครับผม เราเอ่อ เอ่อ craft ของให้หมดเลยดีกว่าเพราะเดี๋ยวยังไง part ต่อไปเราก็ต้องทำนานะครับผม นะครับทำนากันนะครับเพราะว่าเรามีเหล็กกันเรียบร้อยแล้วนะครับ มีเหล็กกันนะครับเพื่อทำถังนะครับเป็นถังน้ำครับ ข้าวจะได้โตได้นะครับเรามีเมล็ดแตงโมนะครับกับเมล็ดข้าว เฮ้ยเมล็ดข้าวยังไม่มีต้องไปหาก่อนเออ เฮ้ย เพี้ยนนะเราเนี่ย เออ โอเคครับผมผมต้องใช้กล่องเอาไว้ save ของนะครับ ของไม่พอ โอเคครับผม นี่ครับ เราก็ได้แล้วนะครับเตียงอย่าพึ่งดีกว่านะครับ เพราะว่าเราต้องรอขยายบ้านก่อนนะครับเพราะว่าบ้านเรานี้ยังเป็นกระต๊อกอยู่เลยนะครับ นะครับ เตาอย่าพึ่งนะโอเคครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม นะครับผมนะครับ ก็นะครับ part ต่อไปนะครับเราก็จะทำนากันนะครับผมเพราะเรามี iron เรียบร้อยแล้วนะครับผมเพื่อทำถังนะครับสำหรับวันนี้นะครับใครชอบกดไลค์ใครชอบมากๆกดแชร์นะครับผมใครไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับผมก็ให้กด subscribe เลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมครับบ๊ายบายครับรักทุกคนเลยนะครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย